นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ยะถาปิเสลาวิปุลานพังอาหาจปปตาสมันตาอนุปริย ยุงเนปเทนตาจตุทิสาเอวังชราจมาจุจะอธิวัตตันติปานิโนคาติเยพรหมเนเวเสสุเทจันทาลภุกุเสนกินติปริวัตเจติสัพพเมวาภิมัตตินาตตหะทีนังปัวเมนรธานังนาปัตติยานาจาปิมันทยุเทนะสากาเชตุงทะเนนวาตัสมาหิปันติโตโพโสสัมปัสสังอาธมาตโนพุทเทธัมเมจะสังเคจะทิโรสัทธังนิเวสเยโยธรรมจาริก เย นวาจายาอุทเจตสาอิเทวนังปสังสันติเปจะสักเคภโมทติยันสสัทธาตถาคเตอจลาสุปฏิทิตาเสลันสยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตังสังเคปัสสะโทยัสสะติอุจุภูตันจะทัสสนังอัทลิโทติตังอาหุอโมคันตัสสะเจียวิตังตัสมาสัทธันจะสีลันจะปัสสาทังธรรมทัสสนังอนุยุยเชทเมธาเวสรังโพธานาสาสนันติ
ยังเวนิพพานญาณัสสะ ญาณังปุเพปวัตนะตเต ตัสเสววิสยีภูตายายังธัมมนิยามตา อนิจจตาทุกขตาจะสัพเพสังจานัตนะตตา ตัสสาปกาสกังสุตตังยังสัมพุทเทนะภาสิตัง สาธุนางญาณจาเรนะ ยถาพุทเทนะเทสิตัง โยนิโสปฏิปัตตยทังตังสุตตันตังพนามาเส
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวันทิยังวิหารติเชตวเนอนาถปินติกาสะอาราเมตรัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุง
ภควาเอ
ปทโว จาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพ สังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมาโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมาโควิสุทธิยาอัปปกาเต มนุสเสสุเยชนาปารคาเมโนอาทายังอิตราปชาติระเมวานุทาวติเยจะโคสัมมาทัคขาเตธัมเมธัมมานุวัติโนเตชนามปารเมสันติมันจุทายังสุทุตตรังกันหังธัมมังวิปหายสุกังภาเวทปันทิโตโอตาอนุกมาคัมมวิเวเกยัตถทุระมังตัตราภิรติเมชัยหิตวากาเมอเกณจโนปริโยทปยะอัตตานันเจตกะเลเสหิปันทิโตเยสังสัมโพธิยังเคสุสัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสักเคอนุปาทายเยระตาขีนาสวาชุติมันโตเตโลเกปรินิพุตาติอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปนามรูปปัจจยาสรายตนังสรายตนะปัจจยาภัสโสภัสสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทัยโยโหติอวิชายตเววะอเสสวิราคานิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสรายตนะนิโรโทสรายตนะนิโรธาภัสสนิโรโทภัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโท ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเอวเมตาสเกวลัสสทุกขขันธัสสนิโรโธโห ติ ยะถาหเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตพระมนาสะทาสกังขาวปยันติสัพพายโตปชานาติสเหตุธัมมังยะถาหเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตพระมนาสะทาสกังขาวปยันติสัพพายโตขยังปัจจยานังอเวทิยถาเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตพระมนาสวิทุปยันติตติมารเสนังสุโรวะโอภาสยมันตลิขันติอติตังนันวาคมยนาปฏิกังเคอนาคตังยถติตัมปะเหนันตังอัปปตัญจะอนาคตังปัจจุปันนังจะโยธัมมังตัตถตัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังเวทามนุโพหเยอัจเจวกิจจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัตเตกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนี ติ อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิปิสังขหการังขเวชันโตทุกขาชาติปุนับปุนังขหการกติโทสิปุณเคหังนกาหติสัพพาเตภาสุขาภาคาขหกูตังวิสังขตังวิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคา ติ อาทิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะขาทันตาตาโจมังสังนาหาโรอาทิอาทิเมจังวะกังหัตยังยกนังกิโลมะกังปิหกังปัปภาสังอันตังอันตะคุณังอุทริยังกเรสังเปตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอาสุวสาเขโรสิงคานิการสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติ เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคราชเสนามารังปานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมาตคมทัตยาขังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรัมอติมัตถภูตังทาวากิจากมสเนวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเคตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอเทพิสังขตมโนชิตวามุนิน
โทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิกตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุภวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนะอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโตชิตวามุนินโทตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุจกังวิพุทังมเหติงปุต
เตนะ
เถระภุจเกนะธมาปยันโตเอโตปเทสวิธินาชิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหเทติภุจเกนะสุทัตถหัต
ทัง
พระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจนุทินาทิเนสรเตมตันเตหิตวานะเนกวิวิธานิตุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย กุศล ธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเน ววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปา
ทานิยา
ธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาระธรรมาอวิตากวิจารมัตตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตพาธรรมาภาวนายปหาตพาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตพาธรรมาทัสเนนะปหาตพเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตพเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตพเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคา
มิโน
ธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตตาธรรมามหคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตตารัมมนาธรรมามหคตารัมมนาธรรมาอัปปมานารัมมนาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิจฉาตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคารัมมนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโน ธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนา
ธัมมา
ปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอาจตาธัมมาพหิทธาธัมมาอาจตพหิทธาธัมมาอาจตารัมมนาธัมมาพหิทธารัมมนาธัมมาอาจตพหิทธารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนาปฏิฆา ธัมมา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโย
สัมปยุต
ตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาติปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินัง
กายกรรม
มังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตัเท ปา ทักขิเนภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต